สวัสดีครับ ร้านพ่อตรีเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ครับ วันนี้มาแนะนำนะครับซุ้มไม้ไผ่นะครับกระท่อมไม้ไผ่ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบของ ซุ้มชุดนะครับ ซุ้มโต๊ะชุดนะครับ กระท่อมโต๊ะชุดนะครับ หลังคาจะเป็นทรงธรรมดานะครับ ทรงมาตรฐานทรง standard ของ ท้องตลาดทั่วไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะชุดเลยนะครับ จะเป็นโต๊ะชุดเหมือนโต๊ะชุดอยู่ด้านในนะครับ ไว้ สำหรับนั่งรับประทานอาหารนะครับ นั่งรับประทานอาหารนั่งคุยงานกันนะครับ เราจะทำแยกชิ้นส่วนนะครับสำหรับในรูปแบบนี้นะครับ จะมีเก้าอี้เล็ก 2 ตัวนะครับ หัวท้ายโต๊ะกลาง แล้วก็จะเป็นโซฟาขายาวนะครับ เพื่อที่จะรองรับหลังคานะครับ เพื่อจะยกความสูงของหลังคานะครับ เราจะทำแยกชิ้นกันนะครับ หลังคาจะส่วนหนึ่ง ในตัวซุ้มจะอีกส่วนหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ประกอบก็ประกอบง่ายๆนะครับ แค่เรายกหลังคาขึ้นวางเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ลวดหรือไม่ก็ตะปูเกลียวยึดหลังคานะครับ ใส่กับขาซุ้มขายาวตัวนี้นะครับ ประกอบกันง่ายๆนะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกครับไม่ได้ใช้จำนวนคนเยอะในการเคลื่อนย้ายนะครับนี่หลังคาจะวางตรงนี้นะครับ วางคานด้านบนนะครับ ในส่วนของขนาดตัวนี้นะครับโต๊ะกลางจะอยู่ที่ 80 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างของ เก้าอี้นะครับ ความกว้างของเก้าอี้ของโซฟาจะอยู่ที่ 52 เซนติเมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่1.50 เมตรนะครับทั้งโต๊ะ กลางแล้วก็โซฟาตัวที่ขายาวนะครับโซฟาที่เป็นขาซุ้มนะครับ ส่วนตัวเก้าอี้เล็กนะครับจะอยู่ที่ 52 คูณ 52 นะครับ เราจะพามาดูหลังคาที่เราแยกไว้นะครับวันนี้คือเราเตรียมส่งงานแล้วนะครับ เราเตรียมส่งงานแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ประกอบให้ดูทุกหลังนะครับ เราเตรียมเอาขึ้นรถนะครับ เพื่อที่จะไปส่งลูกค้านะครับ ในส่วนของขนาดความกว้างความยาวนะครับ ลูกค้าสามารถ fix ได้นะครับ ลูกค้าสามารถ กำหนดเองได้นะครับ แจ้งเรามาได้นะครับ ไม่ใช่แค่มีเคลือบเงานะเฉยๆนะครับ มี การทำลวดลายด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู การทำลวดลายของ งานไม้ไผ่เรานะครับ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะครับ ที่ช่างเขาทำไว้ให้นะครับ ใครชอบที่มีลวดลายก็แจ้งมาได้เช่นกันนะครับ ใครชอบแบบ เดิมๆไม่เคลือบแลกเกอร์ไม่เคลือบอะไรอย่างเงี้ยก็แจ้งมานะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือไม่ก็ add ID Line มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากศึกษานะครับเกี่ยวกับการทำงานไม้ไผ่นะครับ ทางร้านเราก็มีคอร์สสอนนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีลิงก์เกี่ยวกับอุปกรณ์การทำงานไม้ไผ่นะครับ ด้านล่างนะครับ ท่านไหนสนใจก็คลิกกันเข้าไปดูได้นะครับ มีหลายอย่างเลยให้เลือกนะครับ เข้าไปเลือกชมไปเลือกใช้กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ ได้ทำผลงานดีๆออกมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณครับ